อ่ะ ถึงร้านแล้วค่ะ
บ้าหิว
การเดินทางไปลุย
ร้านร้านร้านชื่อชาบูชาบูล้อมโต๊ะนะคะ
ชาบูล้อมโต๊ะค่ะ
ไปฮะ อ่ะคือตอนนี้เราอยู่ในร้านชาบูล้อมโต๊ะนะคะ
ชาบูลำโต๊ะ
ใช่ค่ะตอนนี้เข้ามาในร้านแล้ว
ซึ่งร้านนี้ที่น่าสนใจคือเรามันมีชาบูแกงส้มว่ะ
เออคือน้ำซุปนางมีแกงส้ม
เราอยากกิน
น้ำซุปแกงส้มเป็นชาบูแล้วก็มีเป็น half คู่กับน้ำดำนะคะ
เออเลือกได้
เดี๋ยวนี้เราเชิญ
เจ้าของร้านเออมาแนะนำหน่อย
เจ้าของร้าน ใช่เป็นเด็กน้อยเก่งจังนะคะเชิญคุณน้องหลุยค่ะคุณหลุยค่ะเชิญทางหน้าเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เราใครคิดคิดทำน้ำชาบูแกงส้มอ่ะ
อ๋อก็เหมือนกับว่าในตลาดมันยังไม่มีอะค่ะ
เออไม่มีจริง
อ๋อในตลาดยังไม่มีเออส่วนมากก็เป็นน้ำดำน้ำน้ำดำ
ไม่มีจริง แล้วมีชะอมด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะไว้ทานกับแกงส้ม
เออ
โอ้ยเก๋อยากกินแล้วอ่ะ
เดี๋ยวต้องมีปลาช่อนแล้วล่ะ
ต้องมา
นะเพราะแกงส้มปลาช่อน
มีป่ะมีมีปลาช่อนป่ะ
มีค่ะเป็นปลาช่อนทอด
เอาเหรอมีเหรอ
นี่ตอนแรกไม่มีกูจะกูจะเล่นมุกไปซื้อตลาด
มีมีว่ะมีว่ะ
มีว่ะ
มีใช่ปะ
มีใช่ไหมมีใช่ไหม
มีอ่ะ เก๋อ่ะ
มีใช่ไหม เออก็มีตอนนี้มีสองอย่างมีเป็นบุฟเฟ
เออ อ่าเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็
่ต์แล้วก็
à la carte ใช่เออ
à la carte นะคะก็เลือกสั่งเอาไปคือหิวมากมีอะไรแบบแนะนำไหมคะแบบว่า
เออแนะนำ
เก๋
ก็จะมีสองแบบนะคะร้านเราอันแรกจะเป็นอ่า
ค่ะค่ะ
แกงส้ม
น้ำแกงส้มกับ
อันนี้น้ำดำ
อ่า น้ำดำสาหร่ายอ่าใช่ค่ะ
เอ่อ ลองสาหร่ายค่ะอย่างตัวแกงส้มเนี่ยแนะนำให้ทานกับไข่ชะอมแล้วก็มันกุ้ง
เออเป็นแค่สั่ง
อุ้ยมันกุ้งกูอยากกินไข่ชะอม
ค่ะแล้วก็
น้ำด
เอ่อน้ำดำเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้คู่กับชีสค่ะลูกค้า
อ๋อมีไข่ชีส
กินกับชีสเหรอคะ
เนี่ยค่ะก็คือ
เกลียดของกิน
ชีสชอบชีสมาก
ลูกค้าเอ่อลวกอะไรเนื้ออะไรก็ได้กับผักอะไรก็ได้นะ
อ่า
ำ
คะ
ฮะ
อ๋อ
แล้วก็ใส่ชีสลงไป
ใส่ชีสข้างบน
แล้วก็
อ๋อแล้วมันจะมันจะเยิ้มเอง
ลวกลวกใช่
เกลียดความโอ้ยติ้งดอก
คือหิวแล้วอ่ะ
อ่ะ ตกลงราคาราคาบุฟเฟ่อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้ากับสามร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมมีสอง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะมีเลือกได้
ราคาเลือกได้สองราคามันก็ต่างกันที่
ค่ะ
ต่างกันตรงนี้
มีเนื้อเพิ่มขึ้นมา
กับ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
กับทะเล
เออเนื้อกับทะเลแล้วก็มีแบบ à la carte มีใครแบบกินน้อยกินมากเนี่ยก็เลือกเอาแต่วันนี้พวกเราเนี่ยสั่งแบบ
ใช่ โอเค
à la carte เพราะว่าของเยอะกว่าแต่ว่ากินแบบบุฟเฟ่
คือ
ใช่คือกินแบบใจกันราคาแต่ว่ากินแบบบุฟเฟ่ทำทุกอย่างให้เป็นบุฟเฟ่กูทำได้กูทำได้กูทำได้
เรากินแบบ คือกินเยอะมาก
พูดอย่างนั้นสั่งเลยละกัน
สั่งเลยโอเค
สั่งเลยค่ะโอเคค่ะเอามาแล้วค่ะหม้อค่ะมาแล้วค่ะเอ๊
ค่ะโอเคมาแล้วใช่ไหมคะ หกเจ็ดแปดเปิดฝานใช้ฝน
เร็ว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 อีดอก
เออจริงๆต้องปิดก่อนใช่ไหมคะให้มันร้อน
ค่ะ
ให้มันเดือดเนาะ
ก่อนให้มันร้อน
นี่เป็นชะอม
ชะอมค่ะ
เดี๋ยว
ชิ้นนึงเลยอ่ะ
อันนี้
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเป็นคนตะกาตะการขนาดนี้คะ
ไม่ไม่ลองใส่ลงไปในนี้เหรอคะ ไม่ลองค่ะ
ไม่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 
อร่อยว่ะ
อืม มึงชีสอ่ะ
มี มีข้าวสวยร้อนๆแล้วก็น้ำพริกกะปินะ
ใช่กูนึกถึงน้ำพริกกับแบบพวกแบบพวกปลาทูอ่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ
อันนี้ออเดิร์ฟนะ
อันนี้อร่อยแนะน
ไอออนเดิร์ฟ
คะเป็นเอ่
ำอ่ะ
อ fish cheese roll ค่ะ
ออฟฟิศโร
ฟรีชีสโ
ฟิชชีส
ฟิช
ร
ลองกินค่ะ
ฟิชที่เรียกว่าปลาอีดอก
ฟรีที่แปลว่าช่อง freeze
ไอ้ที่มันง่ายนะ
ไม่ใช่ อันนี้
อร่อยอันนี้หมูยอเวียดนามทอด
ที่แล้วตัวอะไรบอกเต้าหู้
เอามาจากเวียดนาม
อ๋อเป็นมาจากเวียดนาม
เหมือนเต้าหู้
เราเล่น
นี่คือส่งมาจากเครื่องบินแล้วก็ขึ้นมาเลยทอดมาจากเวียดนามเลยไหมคะ
ใช่ค่ะลองดูค่ะ
อันนี้เกี๊ยว
เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่า
ลองลองดู
อันนี้อร่อยมึง
เหรอ
มึงกินตอนไหนเนี่ยมึงเร็วจัง
ทีนี้
เออมึงกินไปตอนไหนอ่ะเดี๋ยวกอ
วะ
กูกินแล้ว
กลับนะว่าไอ้นี่กินตอนไหนเขาคุยกันอยู่อ่ะ
อีดอก ที่
เขาบอกว่าคือคือโล
ไหนอยู่ให้ไปดูว่ามีชีสอย่างผีที่นี่มีน้ำที่เป็น refill ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีน้ำอะไรบ้าง
จะเป็นน้ำสมุนไพรนะคะ
ขอน้ำด้วยค่ะ
ก็จะมีเอ่อตะไคร้ใบเตย เก๊กฮวย กระเจี๊ยบอ่าอัญชันมะนาว
อ๋อระหว่างที่ขอน้ำเขาอะแต่กูรับได้น้ำแต่แรกแล้ว
จริงเหรอไอ้หรออยากได้น้ำอะ
น้ำตะไคร้ใบเตยดีมาก
ค่ะขอน้ำด้วยค่ะ
อัญชันมะนาว
ขอบคุณตะไคร้ขอบคุณค่ะขอให้เป็นสุขเป็นสุขอ๋อไม่ใช่เปิดเอาดู
ว้าย ขอน้ำด้วยค่ะ
อือ หัวด้วย
ถ้าอมจะหมดแล้วอะ
แต่อร่อยต้องสั่งอมเพิ่มหมดแล้วขอกินก่อนที่ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้แก้วเลยไป
เมงเมง
เอาไหน
ชอบ
อุ้ยควายไปจะลงอยู่ที่ดอกนี่นั่งเอาไปเอาไปซุปแล้วอ่ะ มันอร่อยมากไอ้ ไปกินโรยแล้วก็ เคยกินเป็นเนื้อที่เป็นเนื้อปลาทอดป่ะ
ตะไคร้ค่ะตะไคร้ใบเตย
เคยกินอันนั้น
อืมคือแบบเนื้อเลยแล้วแบบถ้ามีชิ้นข้างในอ่ะ
ตะไคร้ใบเตย
ไม่อันนี้ชีเป็นเรื่องเป็นราวมึงยื่นให้ดู
มันอลังการมาก
ยื่นให้ดูไม่
นั่นมาก
ชีเป็นเรื่องเป็นราวจริงชีจริงจังอ่ะ
ไม่ จริงจังไม่ได้เล่นๆที่ไม่ได้มาเล่น
ที่ไม่มาเล่นๆนะกระซีดอ่ะ
ถ้าเอาเลย
ที่มาเต็มเต็มโอเค
ถ้าเอาเลยรสชาติแบบว่า
มึงดูมึงดูอันนี้ก็ไม่ได้เล่นอะไร
อันนี้ก็คืออ่าให้อธิบายว่า
อันนี้เป็นชีสที่อยู่ในบุฟเฟ่ต์ด้วยป่ะคะ
อ่า ถ้าเป็นชุดบุฟเฟ่ต์ต้องเพิ่มเลย
เอาเพิ่มตังค์อ๋อสำหรับชีสที่แบบว่าเติมได้เรื่อยๆใช่ไหม
อ๋อเพิ่มอ่า
ค่ะ อันนี้นะคะ หมูคุโรบุตะค่ะ
คุโรบุตะ
หมูดำ หมูดำ
แรงอะไรอ่ะ
กูกินคนเดียวห้ามแดก
อ้าว อ่ากระเช้าขอบคุณค่ะ
เกลียด เกลียด
ชุดผักหลังบ้านค่ะ
ยินดีต้อนรับตั้งแต่ใหม่เหมือนเหมือนกระเช้ากระเช้าปีใหม่
พูดแบบว่าถ่ายรูปได้รับกระเช้า
เวลาเวลาเวลาไปกินบุฟเฟ่ต์นะคะเราสองคนเนี่ย
รักกระเช้า ไม่ใส่ผ้า
จะไม่จะไม่กินคนที่ไม่กินผักใช่คนที่กินผักอยู่คนเดียวแดดมาก
เพียงคนเดียว แดกไปคนเดียวแล้วไม่กินเนื้อ
นี่คือ
อันนี้หมู
อันนี้หมูสไลด์ค่ะ
สไลด์ค่ะ
สไลด์ไม่เห็นหมดเลยมันก็จะ
โอ้ยตื่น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 
แกงส้มป่า
เราใส่เลยหรือว่า
รอก่อนปะ
ใส่เลยก็ได้
มันทิ้งน้ำมันมันหรือว่ามันยังไม่สุก
นี่มันกุ้งนะคะมันกุ้ง
ยังไม่สุกค่ะ
อ๋อที่เกือบเข้าปากแล้วอ่ะ
อ๋ออันนี้คือมันกุ้ง
เทได้เลยนะคะ
เทเลยค่ะ
เดี๋ยวเลยค่ะให้
เอออ่ะหัน
หันกล้องเลยโอ้โหมันนี่
โอ้โหมึงไม่รู้มุมเลย
ไม่รู้อุ้ยนั่นไง
นั่นไง
อาเทเทดูมุมก็อุ้ยมือมือเปื้อนมากมือเปื้อนมาก
อ่ะดูค่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เออโอ
ตึ๊ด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 ้ตึ๊ดตึ๊ด
ย แต่คือเปื้อนมือกูมากอ่ะ
ดีดอก
พออีกาดอ่ะนี่ก็คือต้องปิดไฟไม่ใช่ปิดฝา
มึงเล่นเองอยู่ไม่ได้อะไรของมึงเนี่ย
เล่นเล่นอยู่คนเดียวอ่ะอีหรอ
เอออันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อ๋อ อันนี้เป็นเมนูแนะนำอันใหม่ของ
สีชมพู
เมนูใหม่สีชมพูคือน้ำ
ร้านค่ะ
อะไรเอ่ยสีชมพู
เย็นตาโฟค่ะ
อ๋อ
อ๋อ นี่พยายามจะแทรกอะไรที่แบบว่าแกงส้มเย็นตาโฟ
เออให้มันดูแบบดูดูไทย
เดี๋ยวจะมีแกงเขียวหวานอะไรอย่างงี้ป่ะ
อนาคตไม่แน่
น่าคนไม่แน่นะเออแกงเขียวหวาน
ไตปลา
ยำไตปลา
อืม เดี๋ยวแกงส้มก็สุกแล้วแต่ว่าเหลือน้ำดำเห็นเมื่อกี้ที่
เออต้องทำต้องมีชีสนี่
ต้องมีวิธีทำมาลองเดี๋ยวลองให้พี่เจ้าของร้านเขาทำให้ดู
เดี๋ยว
ก็ เลือก
หมูสักชิ้นหนึ่ง
อ๋อไม่ได้ใส่ลงไปเลยนะ
เอาไว้วางนี้ก่อนแล้วก็ลงไป
โปะลงไป
แล้วก็ชีสลงไป
นี่นะคะใส่ลงไปค่ะ
อ่าแล้วก็ชีสใส่ เออ
อืม
เป็นกูคือหนึ่งถ้วยต่อหนึ่งชิ้น
กูว่าตากล้องแบบอยากแดกแล้วอะ
แล้วก็หิวมากรู้เลยอ่ะมือสั่นแล้วอ่ะ
โอ้ย
ให้มันเริ่มละลายอย่างนี้นะคะ
แล้วทานได้เลย
อืม
ใช่ค่ะ
ให้นั่นเลยค่ะ
อุ้ยมันละลายพอดีเลยชา
นั่นนั่นนั่นนั่งขาชีส
โอ้โห
โอ้เลิศว่ะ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 เลิศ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 
ขอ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 สามคำค่ะ
ไม่ได้อ่ะ
ก็ได้ก็ใช่ไงไม่ได้อ่ะสามคำ
เออนั่นคือสามคำของมึงอีดอก
ก็ดูเป็นกิ๊กกี้ดีอ่ะ
ดีดี
พี่ดอกอร่อยอร่อย
อ่ะรู้วิธีกินหมดแล้วนะคะเดี๋ยวไปแล้วขอไข่โชว์อีกสิบถาด
โอเคค่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวไปกินตากล้องมาทุกคนหิวมากตอนนี้
ทุกคนหิวมากแล้วก็มาหิวโอเค เอาไป นี่แบบเหงื่อออกที่ผมวิ่งอ่ะเพราะพี่มันทำพี่ แล้วจะมาแบบ หลัง หลังดูหลังดู
จริงได้ นี่ปากหนูนะ
เออ ไปอยู่เร็ว
มึงอย่า
ชีสชีส ชีสหมูชีส อืม
เฮ้ย ร้อน
ไม่ไม่หรอ
อ่ะก็หมดแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้
โอ้โห
เป็นไงดอก
ยังไม่หมดอีก
แน่นมาก
อิ่มมากเหมือนแบบคนท้องอ่ะ
น่ากลัวมากตอนนี้เลอะเทอะมากเลอะเทอะมาก
น่ากลัวมากเลอะเทอะมาก
เขาเรียกว่าของฝากจากนักกอล์ฟที่ทองกระเด็น
ๆนักครับ
นักกอล์ฟกระเด็นเข้ามา
อ่ะให้พูดของที่ตัวเองชอบของกูนี่ชีสเลยค่ะ
ของฉันหมูคุบุรุตะ
คุโรบุตะ
คุโรบุ
คุโรบุตะ
หมูคุบุรุตะหมูคุบุรุตะหมูคุบุรุตะ
ดอกพูดเลยนะพูดใหม่
หมู
คุโบรุตะ
หมูคุบุรุตะ
ไม่คุโรบุตะ
คุบุรุตะ
แต่เนี่ยดี
ช่างมันหมูอะไรมันเออ
ช่างหีมันพูดไปเลยว่าชอบอะไร
ชอบเนื้อชอบเนื้ออยู่แล้ว
เนื้ออะไรเสือร้องไห้เสือร้องไห้ดี
ก็เนื้อไง
ใจน่ะ
เออแล้วก็
นี่ชอบ
นี่ค่ะชาอมก็ดี
ชอบใส่เข้าไปเออ
ก็ดี
ว่า
นี่
ดีค่ะดี
ตอนนี้อิ่มมาก
อิ่มมากแล้วก็อร่อยมากแล้วก็แบบของกินเยอะนะคะแล้วเราก็ไม่กินให้
ฝากร้าน
น้องหลุยฝากร้านค่ะไปค่ะ
ค่ะก็ติดตามชาบูลองโตได้ทาง ไอ จี แล้วก็เอ่อ Facebook
เป็นบุ๊กเก็บภาษาไทยเลยใช่ไหมคะ
ภาษาไทยเลยค่ะชาบูลองโตส่วน
ไอจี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 
ไอ จี เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อ่าโอเคชาบูลองโต๊ะเดี๋ยวขึ้นไปข้างล่าง
อ่าเดี๋ยวขึ้นไปข้างล่าง ขึ้นไปข้างล่าง
เก๋ๆขึ้นไปบนถาดแล้วแบบให้แบบเป็น ซี จี ลอยขึ้นมาจากหม้อ
ต้องทำให้ได้
ต้องทำให้ได้
ต้องทำให้ได้เออและเสร็จแล้วปุ๊บละลายลงไปในหม้อต้องทำให้ได้
ตากล้องทีมตัดต่อ
อีดอก
เกลียด โอเคค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้
ที่มาให้เราวุ่นวายในร้าน
อร่อยมาก อร่อยจริงๆนะมากินนะคะ
อร่อยจริง
เดี๋ยวจะมาเป็นลูกค้าอีกบ่อยๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะแล้วเจอกันค่ะว่ารอบหน้าเราจะไปกินอะไรค่ะบ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย ใช่ บาย
ขอกินต่อกันนะคะ